พี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ยตัวเขาเอาเองจันทรโครพ
เฮ้ยเรือนแพ
อ้าว
บัดนี้เราได้ร่ำเรียนวิชาจากอาจารย์ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
ปวด
จำเราจะต้องกลับบ้านกลับเมืองไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไปแล้วล่ะ
ยังมีอีกเหรอ
เพื่อจะได้ปกครองประเทศเป็นแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไอเด๋อไปแล้วล่ะมึงอะเฮ้ย
เห็นทีเราจะต้อง
เรือนแพ
ไปลาพระอาจารย์ดีกว่า
เดี๋ยวเฮ้ยยังไงกันนะเฮ้ย อะไรวะ
คิดเสร็จนะสำเร็จพันนะ ไม่ทันช้าไปลาอาจารย์ดีกว่า กลับบ้านเมือง
ไอเด๋อเฮ้ย ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกัน และชั่วขณะนั้นเอง1 ปีผ่านไป
พอมาถึง ซึ่งอาจาร
โอ้เฮ้ยยังไงกันวะ
ย์ของหลานรัก หลานนี้จากจะลา กลับบ้านเมือง พระเจ้าตา พระเจ้าตาเจ้าขา
อะไรอะ
หลานก็จะมาลาพระเจ้าตากลับจากบ้านจากเมืองเพราะตอนนี้หลานก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากอาจารย์จนครบสิ้นแล้วจะเป็นเดินน้ำเหินลมอมเท้า
ไอ้เด้อ เฮ้ยโอม นี่เองจะอมตีนอยู่แล้วเวลาเนี้ย
ไม่ใช่แล้ว
โธ่พระเจ้าตา
ให้ร้องเรือนแพ
โธ่หลานจะกลับบ้านกลับเมือง ยังไงยังไงหลานก็จะมาหาพระเจ้าตา
มึงเพิ่งได้มึง
ไอ้เทพมันจะบ้าแล้ว
เรือนแพมึงได้ท่อนเดียวนะอีก
โธ่
สามท่อน
ไอ้เข็มเดี๋ยวเอ็งไปกับข้านะโอเคไม่ต้องกลัวรู้หรือเปล่า
ได้พี่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยอะไรวะโอ้ยโอ้
พระเจ้าตาเจ้าขา
นี่จะบ้าเปล่าวะ
หลานจะลากลับบ้านกลับเมืองพระเจ้าตาจะไม่ให้ของเรียอะไรของหลานเลยเหรอ
กูไม่บ้ากับมึงหรอก
ไอ้เข็มไปไหนวะ
อยู่นี่ครับพี่ครับใจ
เลี้ยงไปกับข้านะ
พี่ใจครับ
ไอ้เด้อ ได้ยินหลานยาก็จะลาไกลจึงเอาไฟแช็กไทยให้ว่าหลานตา
จัด
อ้าวพี่เด่น
ไฟแช็กเอาไปทำไมจะไปเผาบ้านใครหรือพระเจ้าตา
สมมุติว่าเป็นละพระอบทองข้างในงามผ่องส่องโสภาแต่อย่าไปเปิดกลางดงนะว่าพงพีอันตรายมันจะมีในหลานข้า
จ้ะ
ถ้าหลานไปแล้วก็อย่าไปรับ
พระเจ้าค่ะ
ถ้าไปแล้วรีบกลับก็มาหาตา
ไปแล้วหลานไม่ไปรับ ไปแล้วจะกลับก็มาหาตานะ
ไปแล้วอย่าไปรับไปแล้วรีบกลับก็มาหาตา
ไปแล้วหลานไม่ไปรับไปแล้วหลานจะกลับก็มาหาตา
ไปแล้วอย่าไปเสียรีบกลับหาเมียเอามาฝากตา ชี้ชะไอ้เหลวไหลรีบกลับไปได้แล้วรีบมา
พระเจ้าค่ะ
พี่เด่นไปแล้วนะพี่เด่นไม่ใช่พี่เด่นเจ้าตาที่ไหนแล้วมึงอ่ะพี่
ไป
เฮ้ยเรือนแพ2 ปีผ่านไปไหวมันโกหก
เราเดินทางมากลางภัย
มาแล้ว
กลางภัยใจร้อน อยากจะนี่อาจจะดูในไฟแช็กเนี่ย
บ้าเนี่ย
ตายแล้ว
พระเจ้าตาบอกว่ามีงามงอนมันก็เป็นไง
เฮ้ยไอ้เดิม
มึงไปใหญ่แล้วเรือนแพยังไม่จบ
เราเดินป่าคนเดียวมันวังเวงวิเวกวิเวโหวไงชอบคนพระเจ้าตาได้บอกว่ามีสาวงามโสภาอยู่ในพระอบอันนี้ เอาละเห็นทีเราจะต้องเปิดเอาพระอบเอานางที่อยู่ในพระอบเนี่ยมาเดินเป็นเพื่อนเคียงข้างเราเข้าบ้านเข้าเมือง
อย่าเปิด บ้าใหญ่ตั้งแต่ทำซีดีเจ๊งมาเหมือนกูเนี่ยบ้าใหญ่แล้วนะมึงเนี่ยไอ้เด๋อ
เมียมันเด็กมันก็อย่างนี้แหละประสาทเสีย
ออมเพียง
อะไร
เมื่อตาต่อตา มาประสาน อยากสมานไมตรี
ไม่ใช่แล้วไอ้เด๋อเรือนแพเฮ้ย
และดะ รุลีแรกแย้ม
ระวังนะ
เรือนแพสุกจริงอ่ะ
ดูแก้มของเธอเปล่งปัง
อิงกระแสธาราน่ะ
โอ้โห อาจารย์ช่างให้สาวงามถูกใจเรามาจริงๆเลย
หนุ่ม พ่อหนุ่มรูปหล่อตัวเตี้ย ดูเหมือนตัวอะไร
ไม่รู้นะไม่ได้ร้องว่าตัวอะไร
มองแล้ว ชักรักให้จิตใจเต้นที
ไปกับพี่เถอะนะ ว่าน้องจ๊ะน้องจ๋า แล้ว
น้องเป็นคนบ้านป่า ที่เห็นพี่มาหลอกน้อง
เอาละเอาละกูจะบวชแล้ว
ตอนแรกก็ร้อง ใส่หมวกก็ดูเป็นน้องดีแล้วดันเปิดหมวกเลยนึกอะไรไม่ออก
กลายเป็นแม่ชีศึกใหม่ไปเลย
นี่น้อง
ว่าไงฮะ
ไปกับเสด็จพี่
ไม่เอาไม่เล่นอ่ะ
เอาเถอะนะน้อง
จะเล่นเนี่ยช่วงอะไรเนี่ยเรือนแพ
เอาเลยเดี๋ยวจะพาแพนั่งแพกลับยังบ้านยังเมืองเพราะว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่รออยู่แล้วชักชวนกันไป ไม่ได้ช้า
ไปวัดไหนอ่ะ
กลับสู่วังพาลาไม่ใช่วัด
อ๋อวังเหรอ ได้
ไปวิวากันไป
โอ้บ้าดูไปกับเขาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวน้องนาง เห็นน่าจะเดินทางต่อไปไม่ได้ซะแล้วเพราะบัดนี้มีไอ้โจรป่า500ชาติยืนฝังทางเราอยู่ น้องไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัว
มันต้นเปิด500เหรอ
ใช่
ขอต่อ450ได้ไหม
เดี๋ยวมันก็ฆ่าเราตายหรอก
นี่
มันฆ่าเราเหรอ
ไอ้เตี้ย มึงจำอาจารย์ได้ไหม
ดูมันชี้หน้าเราแล้วมันบอกว่ามันฆ่าอาจารย์ตายแล้ว
นี่อาจารย์เองนะ
อาจารย์ตายเพราะฝีมือเจ้าโตยโจรบ้า
อาจารย์
อาจารย์พี่ไม่อาจารย์น้อง
อ๋อเหรอ
นี่ มึงรีบส่งอีโรนมาให้ข้านะ ไม่งั้นมึงตายนะ
อีโรซ่าคนนี้ใครจะเก็บเข้าบ้านเข้าเมือง
ใช่
ข้าว้าเหวมานานแล้วจะให้ไหม
ไม่ให้
ไม่ได้แล้วที่วัดเขาจองไว้วัดน้ำแดงจองไว้ฝังลูกนิมิต
ถ้าไม่ให้เองตายนะ แม่ไม่ยอมให้กูจะฆ่าเอ้ยกูจะฆ่าให้บรรลัยส่งนางมาไว
ไม่มีทาง
ไม่งั้นตาย
ธรรมดา ธรรมดาทุกทีถีบหน้าเอาหน้ารอทับเข้านี่
ลืม
มอลา มอลาหยิบดาบแทงโจรเร็ว หยิบแทงโจร แทงเลย เร็วเอา
อย่ากลัวแล้ว
โอ้ย โอ้ โอ้
โจรเขารอกับตัวเขารอกับตัวโจร
แน่นอนฉันมีโรซ่า
โอ้ละหนอในเรือนแพ
สนับสนุนโดยควิกคู่แซบแจกแซบ